หวัดดีพี่น้องทั้งหลาย หวัดดีพี่น้องทั้งหลาย ปู่ย่าตายาย ไอ้น้องเอาอา วันนี้ฉันขึ้นมา วันนี้ฉันขึ้นมา คือว่าเป็นเมียผู้ใหญ่ มาแทนผู้ใหญ่บ้านเพิ่นดอ มาบอกเตือนลูกเตือนหลาน อย่ากวนเด้อแถวหน้าฮ้าน อย่ากวนเด้อแถวหน้าฮ้าน เมียผู้ใหญ่บ้านจำไว้ก่อนหมู่ หากไผแล้วฟังคำฉัน หากฉันแล้วฟังคำไผ เดี๋ยวเมียผู้ใหญ่จับแล้วน่าดู วันนี้ผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่ วันนี้ผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่ อยากลองดูกับเมียผู้ใหญ่ อยากลองดูกับเมียผู้ใหญ่
อย่าเอาลูกมานั่งเวลาด่า กำลังหัดเว้า โอ้ย มันหัดเว้าโลด มันหัดได้ มันให้มันด่าครับมึง คนน้อยๆ อย่าด่ามันโลด เลือด สนใจลูก
หิว
เดี๋ยวมันใหญ่แล้ว กูสิให้มันออกมาด่า คือแม่มันเนี่ย ออกมาด่าพวกมึงอะ เดี๋ยวกูสิสอนมัน มึงก็เว้าอีเด้อ มึงด่าคนต่อหน้าลูก กูสิด่า ให้มันเว้าเป็นไวๆ กูสิได้เอามันมาด่าพวกมึงนำ เข้าใจไว้ด้วย เออ แหม ทำอะไร
เฮ็ดให้เพิ่นสะมนรำคาญนะ
จะกินอะไร กินหยัง
มามา
สิกินหยังแม่ถาม
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่คุณเรียก กรุณาติดต่อใหม่อีกครั้ง ขอบคุณค่ะ
หิว
เดี๋ยวมันใหญ่แล้ว กูสิให้มันออกมาด่า คือแม่มันเนี่ย ออกมาด่าพวกมึงอะ เดี๋ยวกูสิสอนมัน